จุงกะจ้ะพี่น้องจ้าจะโบลาจะโบลาจุงกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องในวันที่แปดตุลาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าซึ่งตรงกับวันอังคารจ้ะพี่น้องพาพี่พาน้องเขาป้าหาอยู่หากินอีกคือเก่ามื้อนี้ของบ่แล้วเขาเด้อพี่น้องเด้อยายบัวลาพาพี่พาน้องมาหยังจ้ะพี่น้อง กลมาแล้วสามสี่หลุม มาก้นมันจ้ะพี่น้องมันนกบ้านยายบัวลาเอิ้นว่ามันนกเด้อพี่น้องเด้อมันแบบนี้มันนกหรือว่ามันเทียนเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ แนวอยู่แนวกินอีกคือเก่าละพี่น้องแต่พอแต่แม่เพิ่นพากินกะแซบเทได้ล่ะกะแซบกะหอมได้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้านี่ได้มาเติบหนึงแล้วล่ะจ้ะ มุนเบิดมองนี้มีแต่อัน เงาไหม้จ้ะพี่น้องยายบัวลาก็เลยกดอยากซับแน่จักหน่อย นี่เดี๋ยวพ่อต้มแล้วได้จ้ะพี่น้องจ้ามันที่นี่ยายบัวลามาพอมองนี้จ้ะพี่น้อง เคี่ยหลายหลายจ้ะพี่น้องจ้าเจ็ดแปดเคี่ยให้พี่ให้น้องเบิ่งเคี่ยมันหรือว่าใบมันนกเนาะพี่น้องเนาะเพื่อพ่อแม่พี่น้องหรือว่าน้องๆอาจแต่สิบ่เคยเห็นเนาะจากคนเกิดใหม่ใหญ่รุ่นจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ว่าคือเจ้าของนี่คักเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งใบจ้ะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อใบมันนก ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งดอกมันอยู่จ้ะแต่ว่ามันอยู่สูงพี่น้องอย่าบ่ลาให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ถึงอันนี้ก็เครือบ่ใหญ่จ้ะพี่น้องคันแม่นเครือใหญ่กว่านี้เขาก็สิหัวใหญ่กว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้ะพี่น้องจ้าอย่าบ่ลาเห็นหลายเครืออยู่ตรงนี้ จุ่มกันอยู่เลยจ้ะพี่น้องเบาแล้วก็ก้นพี่น้องก้นอุ้ยได้หมากใหม่มานำจ้ะพี่น้อง หมากพี่ฟวนพุ่น ตำๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าก็มีพอได้กินได้อยากอยู่ ก็มีพี่มีน้องหลายคนหลายท่านที่ยายบัวลาโพสต์ภาพนิ่งว่าลงคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถามว่ายายเจ้าส่งบ่เจ้ามีขายบ่ตามจริงมันก็มีพอได้กินได้อยากอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่ามันติดขัดเรื่องการขนส่งจ้ะพี่น้องจ้าถามว่าติดขัดทางด้านยายบัวลาบ่บ่เด้อพี่น้องเด้อพุ่นละ ทางเพิ่นพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้าเวลาขนส่งปกติขันแม่นส่งในภาคอีสานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จังยายบัวลาส่งมื้อนี้วันที่แปดมื้ออื่น เฉพาะในเขตภาคอีสานหรือว่ากรุงเทพนะพี่น้องมื้ออื่นเนี่ยมื้อแลงหรือว่าทุ่มสองทุ่มพ่อแม่พี่น้องก็ต้องได้รับของแล้วถ้าเขาส่งของให้ตามปกติเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่ามาหลังๆนี่รู้สึกว่าหามือของบ่ถึงพี่ถึงน้องยายบัวลาก็เลยเมื่อยจ้ะพี่น้องก็เลยบ่อยากเฮ็ดบ่อยากหาบ่อยากส่งเลยจ้ะพี่น้องจ้าไปจ้ะพี่น้องว่าแล้วก็ก้นมันเนาะพี่น้องเนาะ มองนี้กดง่ายอยู่จ้ะพี่น้องบ่มีไม้ใหญ่แม้จ้ะพี่น้องคันไม่มีไม้ใหญ่ก็ค่อนข้างสิก้นยากเนาะพี่น้องเนาะคันเป็นมันนก มีหลายเขี้ยอยู่จ้ะวันนี้นี่ แต่ว่าหาเขี้ยบ่ใหญ่เอาก้นพี่น้องก้นยุ่งก็หลาย มันนกเขาก็เป็นมันหัวเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง แถแล่แถแล่ลงไปบางหมองบางบ้อนบางพื้นที่เพิ่นเอิ้นว่ามันหอยเพิ่นว่า ก็สิแม่นหอยอีหลีแหล้วพี่น้อง แถแล่แถแล่ลงไปโลด ได้เหรอ ป๊าดพ่อแม่ข่อยเอ้ย ลงไปสองคืบละกำลังเห็นหัว ก้นมันหอยก้นมันนกก้นมันเทียนก้นแบบใดก้นข้างๆแล้วพี่น้อง ก้นอ้อมๆลงไปละจ้ะ หันผู้คนใจดีใจเย็นเพิ่นก็ก้นบ่หักบ่หยังดอก แต่ขันบ่มีงาอัน เงาไม้หรือว่าหากไม้มันก็ โอ้ยหักพี่น้องเอ้ย ยายบัวลาก็ก้นได้อยู่ขันมันบ่มีหัน เบิ่งแน่จ้ะ หัวบักใหญ่หนึ่งหัวนี่แม่จ้ะพี่น้อง หัก เบิ่งแน่ พี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะ เป็นหยังคือหัก งาใหม่ งาใหม่งาเดียวนึง ป๊าด ยังแน่นอึบตึบอยู่ สุดแล้ว หัวนี่บ่จ้ะนี่ ยาวปันได หัวนี่ยาวปันไดแค่นี้จ้ะพี่น้อง สองคืบ คันใดหัวละซ้ำนี่กะก้นเบิดนี่กะ พ่อต้มแล้วจ้ะ ตำๆเอาง่ายๆหวานคักเด้อจ้ะพี่น้องจ้าหน่วยตรงๆจังสิ ไปจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งมันเด้อพี่น้องเด้อจะปลาดได้พ่อต้มแล้วจ้าก้นปานนี้บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายหัวถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแค่ก้นพ่อจอกๆนี่จ้ะพี่น้องจ้ายุงมันหลายจ้ะพี่น้อง นั่นจ้ะอันนั้นก็มันจ้ะพี่น้องยายบัวลาได้พ่อต้มแล้วได้พี่น้องนี่ไหม กินบ่เบิดได้จ้ะสี่คนนี่หลายเติบได้พี่น้องเป็นโลแล้วจ้ะพี่น้องแนมเบิ่งก็คือจังบ่หลายดอกจ้ะ นี่ค่ะมาพี่พวนไปจ้ะพี่น้องจ้าออกไปหกคักตรงนี้ อู้พุ่นทางออก ยายบัวลามนเขามา นี่มาพี่พวน หวานคักเด้อจ้ะนี่ ต่ำๆเนี่ยหน่วยดิบจ้ะพี่น้อง บ่จ้ะนี่ ออกมาแล้วจ้ะพี่น้องป่าบ่ใหญ่พู้น ป่าน้อยๆจ้ะ ทางนี้ก็เป็นป่ามันเขาเจ้าพู้น เลาะเบิ่งอีกจ้ะหามี อยู่บักอย่างหกไหมจ้ะพี่น้องจ้าพู้นหม่องยายบัวลาก็ไปก้นบางหนึ่งหั่นนั่น อุ้มนั่นละจ้ะนั่นนั่นละกลางๆเลยนั่น ยายบัวลาแนมเข้าไปเห็นแตะดอก นี่ปีกายโพ่นนี่พี่น้อง ปีกายโพ่นนี่เห็ดปวกหลายหลายพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกจิกเห็ดปวกใส่น้ำเฮานี่แหละ ปีนี้บ่ทันได้เก็บน้ำเพิ่นจักเที่ยอยู่ ไปจ้ะพี่น้องจ้าย่างย่าง มาฮอดเฮียนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ายายบัวลาสิเอามาล้างเด้อพี่น้องเด้อก้นอุ้มนั่นแล้วยายบัวลาก็ออกมาเลยจ้ะพี่น้องยุงก็หลายหลายๆแต่พ่อต้มอยู่จ้ะพี่น้องยายบัวลาสิล้างต้มก่อนจ้ะพี่น้องจ้าล้างข้าวเดียวจ้ะ ก้นก็ว่าฮักว่ามุนคักแล้วพี่น้องเอ้ยพอแต่เอามาล้างพี่น้องเอ้ย คักกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ยคูณแปดคูณเก้าคูณสิบมุนอะญะจ้ะพี่น้องไปจ้ะพี่น้องจ้าดังไฟต้มจ้ะพี่น้องบางคนบางท่านเพิ่นก็อาจแต่สินึ่งเอาเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่ายายบัวลาบ่นึ่งดอกจ้ะพี่น้องยายบัวลาสิต้มเอาจ้ะ ไปดังไฟจ้ะพี่น้องจ้าถ้ากินต้มมันนำกันก็ยายบัวลาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าไปก้นก็ว่ามุนแล้วพี่น้องเอ้ยเอามาล้างเอามาหุกเอามาถูมุน คักกว่าเก่าพี่น้องฮักคอนหลอนฮักแขนแลน มาจ้ะพี่น้องจ้ามากินมัน มันนกมันนกหรือว่ามันเทียนเนาะพี่น้องเนาะขันแม่นซวยเขาก็เอิ้นว่าปองแตงปองแตงเด้อพี่น้องเด้อขันแม่นเขมิ้นเขาก็เอิ้นว่าตะโลงตีนตะโลงตีนจ้ะพี่น้องจ้าขันแม่นลาวก็ว่ามันเทียนมันนกเนาะพี่น้องเนาะแต่ละหม่องแต่ละบอนแต่ละพื้นที่ก็อาจแต่สิเอิ้นบ่คือกันจ้ะพี่น้อง อันนี้งามอยู่จ้ะพี่น้องจ้าบัดนี้เวลามาล้างก็หักบุญเบิด หัวใหญ่ก่อนเลย อุ้ยพุยดีขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ หัวใหญ่ๆนี่สิบ่เป็นตาเหนียวยายบัวลาว่าพี่น้อง แม่นหัวน้อยๆนี่คือสิเหนียวดีอื้อพุยดีคักพี่น้องไปก้นนี่น้ำบ่ทันได้เหียดปานใดเด้พี่น้องดินยัง ซุ่มๆยังอมน้ำอยู่ ตอมฮอดมันสันบ่แมงวันนั่น โอ้ยตอมฮอดมันเนาะ หัวนี่บ่เหนียวจ้ะพี่น้องหัวนี่พุย พุย หอม มันมันเค็มๆน้อยๆ หัวเหนียวไว้ก่อน ลองหัวหน่อยเบิ่ง ยากมองปอกนี่แหละพี่น้อง อยากนำบ่ลูก อยากนำบ่ลูก มาปะทูอยากนำ ดื้อพี่น้องบ่มัดบ่ได้ ไปรบกวนชาวบ้านเขา ต้มแล้วใหม่ๆจ้ะพี่น้องบ่ทันฮอดได้เหียดอันนี้ซ้ำก็เลย อยากเหนียวอยากปอกยากจักหน่อย อืมหัวนี่เหนียวจ้ะพี่น้องหอม มันชนิดนี้เขาก็สิมีกลิ่นหอม อืม เป็นเอกลักษณ์ของเขา ถ้าถามว่ากลิ่นแบบใดพี่น้องยายบัวลาก็อธิบายบ่ถูก ต้องเป็นคนที่เคยกินมันป่ามันธรรมชาติจ้ะพี่น้องถึงสิฮู้ว่า กลิ่นมันเป็นแบบใดกลิ่นกลิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กลิ่น หอมจ้ะพี่น้อง ผู้เฒ่าสมัยตะกี้ตะก่อนที่แม่เพิ่นว่าอันสมัยตั้งแต่พ่อตาแม่เพิ่นพุ่น ตั้งแต่สมัยตั้งแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตาปู่ตายา เพิ่นหุงใส่ข้าวเด้จ้ะพี่น้อง หัวน้อยๆเหนียวดีดี อันมุนขอนลอนแคนแลน ยายบัวลาเอาหยังล้างบ่จ้ะพี่น้องยายบัวลาเอาไอ้ฟองน้ำ ฟองน้ำล้างจานด้วยจ้ะเด้อถู เฮ็ดคอยบ่เป็นพี่น้องยายบัวลาเฮ็ดคอยบ่เป็น อันใดก็ได้ ค่อยๆจับค่อยๆบายเฮ็ดคือเขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้อง คันว่าเฮ็ดหยังก็บุบบับบุบบับโลดห่างเที่ยล้างถ้วยก็ยังหลุดมือแตกเฮ็ดคอยบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนเพิ่นว่าเอาน้ำตาลมาจ้ำเด้อเพิ่นว่า โอ้บ่จ้ำดอกเนาะพี่น้องเนาะกินจั่งซี้ล่ะมันค่อยแซ่บยายบัวลาว่า กินได้ อืม หอม เหนียว หากินยากแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านยายบัวลาก็ได้มันนี่ มันหอยนี่มันนกนี่ มันนกหรือว่ามันเทียน หากินยากแล้วคันแม่นสมัยตั้งแต่กี้ตะก่อนตั้งแต่ยายบัวลาเป็นเด็กน้อยนั่นนี่ป้าข้างหลังเฮียนยายบัวลานี่ บ่อืดบ่อยากพี่น้องเอ้ยเป็นหอบเป็นพายเป็นหอบเป็นคุก็ว่าได้ แต่สมัยยายบัวลาเป็นเด็กน้อยเจ็ดขวบแปดขวบ หลายอีหลี เป็นหยังมันจังดับหนึ่งก็คือเพิ่นหม้างป่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบูรณะเพิ่นตัด ต้นหมอกต้นไม้เพิ่นม้างเพิ่นหยังเฮ็ดออก มันก็แปลน หรือว่าหม่องอื่นเป็นหยังมันจังดับมันจังเบิด เพิ่นก้นแล้วเพิ่นบ่ถมเหงามัน อื้อหือ ลองเบิ่งหัวหน่อย หอมคักพี่น้องเอ้ย บ่มีไผกินนำดอกจ้ะพ่อใหญ่ก็บ่มัก ลูกชายก็บ่มัก แต่ยายบัวลานี่มักมักมักกันว่าเผือกว่ามัน กับกอยจ้ะพี่น้องบ้านยายบัวลาหากินยากยากเลยเด้อพี่น้องเด้อกอย หรือว่ากลอยกลอยบ่พี่น้องภาษาไทยเขาเอิ้นกลอยบ่ หรือเอิ้นกอยคือกันบ่พี่น้อง ที่มันเป็นหัวใหญ่ๆคือมันล่ะจ้ะพี่น้องเขาเจ้าก็เอามาฝาน ฝานแล้วก็นำไปแช่น้ำไว้สี่คืนห้าคืนแล้วก็นำมานึ่งนั่นล่ะ บ้านยายบัวลาบ่มีแล้วพี่น้องหากินยากแล้วคันบ่ตลาด แต่มันชนิดนี้ก็เหลือบ่หลายแล้ว อีกบ่พอห้าปีก็ คันอยากก็ได้ย่างเข้าตลาดอย่างเดียว แต่ว่าก็ดีที่ว่าบ้านยายบัวลามันอยู่ติดอัน ตลาดชายแดนเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไกลๆช่องจอม ระหว่างอำเภอศรีขอกับช่องจอมก็บ่ไกลกัน คันแม่นบ่ได้ไปช่องจอมเองก็ซื้ออยู่ศรีขอก็มี มีให้กินคือกัน หัวนี่พุยจ้ะพี่น้อง ส่วนราคาในท้องตลาดก็ คันแม่นมันอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเขาก็คัดเกรดอยู่ดอกก็มีเกรดหัวน้อยหัวใหญ่ ก็ตามราคาตามสภาพของเลยจ้ะพี่น้องคันแม่นออกมาจากหม่องนั้นแล้วก็ ธรรมดาเลยจ้ะ คันแม่นอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปบ่แม่นอยู่ช่องจอมก็สิร้อยร้อยเทินพุ่นละพี่น้อง คันแม่นไปซื้ออยู่ช่องจอมก็สิบ่ฮอดดอก อืม อื้อหือ เอาคือหายใจแห้งแท้ลูก หืม กินบ่ หลากินบ่ อีหนูกินบ่ลูก เดี๋ยวเด้อให้แม่กินก่อน อืมหัวนี่บักเหนียวเลย เหนียวบักคักเลยเด้อหัวนี่อื้อหือ แซ่บคัก เอาเล็บนี่เราจะพี่น้องเกาออกคันแม่นเอามีดนะ บ่ยัง หัวหน่อยก็คิดยาก แสบแสบจ้ะพี่น้องจ้าแสบแห้ง นี่แหละจ้ะพี่น้องแนวอยู่แนวกินแต่พอแต่แม่เพิ่นพากินเนาะพี่น้องเนาะโอ้ความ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  ความเด้อ มันนกหรือว่ามันนั่น มันเทียนเนาะพี่น้องเนาะภาษาไทยเพิ่นก็สิเอิ้นมันเทียนน่ะจ้ะพี่น้องจ้า เอาล่ะจ้ะพี่น้องสุดท้ายท้ายสุดยายบัวลาก็สิขอตัวจากพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องไปก้นมันก้นมาแล้วก็มาต้มจ้ะพี่น้องจ้าได้หยังมาแหน่มื้อนี้ไปได้พริกพวนมาถงหิวนึงแล้วก็ไปได้มันมาต้มนึงจ้ะพี่น้องก็บ่ บ่เบิดดอกพี่น้องบ่มีไผกินนำดอกจ้ะพี่น้องจ้าสุดท้ายท้ายสุดยายบัวลาก็สิขอตัวจากพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อวิถีบ้านนอกวิถีอีสานจ้ะพี่น้องหาอยู่หากินแนวอยู่แนวกินที่มีตามธรรมชาติที่มีตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกโอกาสเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หิวบ่ลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจากพี่ลาน้องจ้ะพี่น้องจ้าจุงกะสวัสดีจ้า